คุณชนทิชาพาซอ คุณจิราพรตาเตอะ คุณปณิดาอ่อนตา คุณแพรวพรานกิจโชคประเสริฐ คุณอรุโณทัยศรีวิชัย คุณรุจิรัตน์พรหมจักร คุณมณีรัตน์อั้นใจใหญ่ คุณวาสนาหมีแซ่ คุณทัศนีวันทานา คุณสายชนปัญญาดี คุณพิมพิมลอ้นเถื่อน คุณอรพินปินตา คุณรัตติการซาบุญตัน คุณสิริธรชัยเกต คุณพิลาวันปินตากา คุณปรียาพัฒน์เลาจาง คุณสุพรทองโยง คุณประภัสสรมนเทียน คุณลูกศรกอบคำ คุณทรงศักดิ์เดชปัญญา คุณรัตนาประสบธรรม คุณพิพัฒน์ใจกล้า คุณประกิตพิกุลเคหา คุณคณิตากองจันทร์ คุณปณิตานุ่มน้อย คุณดาราวันสาลีโพ คุณพงศกรนำบุญเรือง คุณณัฐพรวงวาน คุณชนัญชิดา วงศ์กันหา คุณเนตรนิพิษ ชาติวงศ์ คุณพันศักดิ์ หลานจีนา คุณจันชนก เลาว้าง คุณรุ่งทิวา เมืองชื่น คุณณัฐนิชา ตาจา คุณชมัยพร ชัยยา คุณชนาการ แสนใบ คุณสิริการ สอนสุวรรณ คุณสุปรียา ถาเงิน คุณณัฐฐา สมทอง คุณเบญจวรรณ แก้วสม คุณสุนี แซ่ย้าง คุณสุวนันท์ แซ่หลี่ คุณกมลชนก ศรีเผือก คุณณัฐนันท์ บุญเที่ยง คุณชัชวาล สุขทำแปง คุณพันนิกา คำมา คุณสุนิสา กาวิละ คุณวีรชัย สารธิ คุณเอื้ออารี สุภวุฒิ คุณจิราพร แสงปัญญา คุณนิตาพร ธนานุยุตพงศ์ คุณหานนายซอ คุณจิรายุทธ ยางงาม คุณนครินทร์ ศรีสุขบุญ คุณรติการ ปินตาสม คุณชนานันท์เดชะวัน คุณปัญญาธารพันธ์ คุณอาลีภูมิสอน คุณเกวลีดอกระกำ คุณเตือนใจหอมลำดวน คุณพอสาทูเวชพนาพงศ์ คุณวิภาดาฤทธิราช คุณนีรนุชกุลัน คุณอุศนีวนาสินคฤหาสน์ คุณพันวรรณอินโสภา คุณพจนาปินตาเสน คุณพัชรพรคฤหาสน์ขออภัยครับ คุณสุภัตตาบรรใจ คุณวิชุดาบี้ยาว และคุณชลินวรกุลกิจกำจร ขอขอบพระคุณท่านประธานพิธีเป็นอย่างสูงครับ